ก็บอลไปพุ่งไปโดนเพื่อนร่วมทีมนะครับต่อบอลกันไม่ได้ฮะ
ยกบอลแก้มาครับ ลอร่าล้มบล็อกสวยครับ รับไม่ขึ้นครับจิดาภา
สิบแปดต่อสิบสี่ มาเรียเรฮันเดอร์เซิร์ฟเสิร์ฟหลุดออกไปนะครับ เสิร์ฟ เสิร์ฟที่มาที่อแมนดามาเรียเรนาให้อแมนดาขึ้นตีติดบล็อกแต่ก็ออกเหมือนกันครับมากดให้จมไม่ได้ครับทัดดาว สิบเก้าต่อสิบห้า เสิร์ฟพลิกเน็ตมาได้วิภาวีรับเข้ามือของทางอุสราแล้วโอ้โห ขึ้นตีลูกนี้
ลองมาดูครับว่าโดนมือผู้เล่นของโคลัมเบีย
โดนไหม
โอ้โห ทัชครับลูกนี้
โดนเต็มๆอะ
ครับ challenge ได้ครับไทย
ธนชาเสิร์ฟ มาเรียเลฮันดราให้ลุกจากสามเมตรกลางครับโดยทางอามาดาคราวนี้รู้ทันครับทีมไทยรับขึ้นไปได้แล้วหยอดคืนกลับไปมาเรียเลฮันดราให้ลุกจากสามเมตรกลางอีกครั้งหนึ่ง อามันดาครับใส่หนักๆลูกนี้
เปลี่ยนกลับแล้วนะครับไทย ยังตามสี่คะแนนครับไทย
ลอร่าเสิร์ฟ วิภาวีรับให้กับพลพันธ์เล่นบอลสร้างลูกนี้อู้โคลิเบียก็ยังเหนียวครับยังขึ้นมาได้แล้วอานาคาริน่าตีอัดใส่บล็อกมาแล้วป้าแก้ไม่ดีอแมนดา
ไม่ทันครับตอนนี้
ชัชวอนเสิร์ฟมาอแมนดารับแล้ววนมาตีหัวเสาเองไทยยังรับขึ้นไปได้ครับมาแต่ว่ามันไปลอยอยู่เหนือหัวเน็ตเลยครับทำให้
ยังรักษาระยะห่างสี่คะแนนครับโคลัมเบีย
นี่เอาลอร่าซาปาตาโรดริเกสลงไปอีกครั้งหนึ่งครับอ่าแล้วเสิร์ฟไม่ผ่านนะ เสิร์ฟ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ดครับ ทัดดาว เสิร์ฟจิ้มที่อมาดารับล้นมาแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจิวน่าเองยังเหนียวครับอมาดาขึ้นตีทะลุบล็อกไปได้ครับ เสิร์ฟโดยลอร่า แล้วพรพันธ์ครับให้มาที่หัวเสาด้านหลังคราวนี้เป็นพิมพิทยาครับ
นี่ครับทะลุมาเลยครับ
พิมพิทยาเสิร์ฟมา มาเรียอเลฮันดรามาหัวเสาให้อแมนดาตีติดบล็อกของไทยพรพันธ์ครับไปให้ที่วิภาวีติดบล็อกเหมือนกันและคราวนี้มาเรียอเลฮันดราให้มาที่ทางอแมนดาโอ้คราวนี้ไทยบล็อกลงได้ดีครับ
ของและนอกครับโคลัมเบีย
สองคะแนนแล้วนะครับ พิมพิชยาครับเสิร์ฟลูกพุ่งดีๆอมดารับได้มาเรียอเลฮันดราให้ลุกตรงกลางโอ้โห มาและอนาคาริน่าให้ไปที่วิภาวีติดบล็อกพรพันธ์ครับ ให้ปีลุกไปที่วิภาวีใหม่ครั้งหนึ่งติดบล็อกเหมือนกันแล้วโดนสวนมาจังหวะนี้ก็เป็นแต้มของทางโคลัมเบียครับ ตอนนี้เสิร์ฟลูกพุ่งไปโอ้โหเป็นวิภาวี